เตรียมใจให้พร้อมเถิด เพราะแมตช์แบดมินตันหญิงเดี่ยวที่ทุกสายตากำลังจับจ้องระหว่าง เม รัชนก อินทนนท์แชมป์โลกอันดับ 9 จากไทยกับหว่อง หลิง ชิงนักตบลูกขนไก่จากมาเลเซียอันดับ 63 กำลังจะปะทะกันสดๆในรายการ Japan Masters 2025 ที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นแล้วใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ อย่าพลาดโอกาสได้ชมการแข่งขันถ่ายทอดสดแบบเรียลไทม์ที่อาจเปลี่ยนแปลงฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ไปตลอดกาล ในฐานะแฟนพันธุ์แท้ของกีฬาแบดมินตันคุณคงรู้ดีว่าทัวร์นาเมนต์ระดับนี้ไม่ใช่แค่การตบลูกขนไก่ธรรมดาแต่เป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ความเร็วและความแข็งแกร่งทางกายภาพซึ่งสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสนใจก็เปรียบเสมือนการชมการต่อสู้ระหว่างนักรบสองคนที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษเพื่อคว้าชัยเช่นการสลับจังหวะเพื่อหลอกคู่ต่อสู้หรือการใช้การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเพื่อครอบครองสนามอย่างที่เราจะเห็นในแมตช์นี้มันคือโอกาสทองสำหรับรัชนกที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหลังจากเธอเพิ่งพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่งในรอบก่อนหน้าแล้วหว่อง หลิง ชิงจะเป็นอุปสรรคที่ยากเกินฝันหรือเปล่าแต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากเพราะการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยและมาเลเซียมักเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่มาจากประวัติศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศในวงการแบดมินตันใครจะเป็นฝ่ายที่ยืนหยัดได้ในที่สุด มาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับรายการคูมาโมโตมาสเตอร์เจแปน 2025 หรือที่เรียกกันว่า Japan Masters 2025 นี้เป็นส่วนหนึ่งของ BWF World Tour Super 500 ซึ่งหมายถึงระดับการแข่งขันระดับสูงสุดอันดับ 2 ของโลกรองจาก Super 1000 เท่านั้นที่มอบเงินรางวัลรวมสูงถึง 475,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 15,437,500 บาทให้กับผู้ชนะนี้ไม่ใช่แค่เงินแต่ยังเป็นคะแนนสะสมที่สำคัญสำหรับการขึ้นอันดับโลกอีกด้วยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 ที่คุมาโมโตะญี่ปุ่นและวันนี้คือ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ที่เราจะได้เห็นการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศที่เต็มไปด้วยความดุเดือด สำหรับตารางการแข่งขันวันนี้ให้เราเช็คกันแบบละเอียดเพื่อไม่ให้พลาดแมตช์สำคัญใดๆโดยเฉพาะคู่ที่ 5 ในคอร์ตที่ 2 ซึ่งเป็นจุดเด่นของวันนี้รัชนก อินทนนท์จะลงสนามเวลา 11:30 น.ในการพบกับหว่อง หลิง ชิงจากมาเลเซียแต่ก่อนหน้านั้นก็มีแมตช์อื่นๆที่น่าสนใจเช่นกันเช่นในคอร์ตที่ 1 คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกาและคู่ที่ 3 เวลา 9:40 น.ชายเดี่ยวระหว่างเคนตะฮิชิโมโตะจากญี่ปุ่นกับพนิชพลธีรรัศกุลจากไทยที่อาจเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเชียร์ทีมไทยทั้งวัน ส่วนในคอร์ตที่ 2 คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิกามีคู่ผสมไทยตบไทยระหว่างเดชาพลภูวรานุเคราะห์และสุพิศราเพียวสามพรานกับภูวนัทหอบบรรลือกิจและเบญญาภาเอี่ยมสะอาดซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีของการแข่งขันภายในทีมชาติไทยเองที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของนักกีฬาไทยในทุกประเภทและนี่อาจเป็นโอกาสสำหรับมือใหม่เรียนรู้ว่าการฝึกซ้อมภายในทีมสำคัญแค่ไหนในการเตรียมพร้อมสำหรับศึกนานาชาติ มาพูดถึงฟอร์มการเล่นของรัชนก อินทนนท์กันเถอะเธอเป็นมืออันดับ 9 ของโลกและอันดับ 3 ของรายการนี้ ซึ่งหมายความว่าทักษะของเธออยู่ในระดับท็อปของโลกแล้ว และผลงานล่าสุดของเธอในรอบ 16 คนเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 ก็ยอดเยี่ยมมากเธอพลิกสถานการณ์จากเสียเกมแรกมาชนะจางไบเหวินจากสหรัฐอเมริกาได้ 2-1 ด้วยสกอร์ 22-24 21-13 21-10 ซึ่งแสดงให้เห็นความมุ่งมั่นและเทคนิคการพลิกเกมที่ยอดเยี่ยมนี้ทำให้แฟนๆชาวไทยทั้งประเทศต่างตื่นเต้นและหวังว่าจะได้เห็นเธอคว้าชัยในรายการซุปเปอร์ 500 นี้ ซึ่งเป็นโอกาสทองในการสะสมคะแนนและเงินรางวัลที่สูงลิ่ว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการแข่งขันแบดมินตันระหว่างประเทศไม่ใช่แค่กีฬาแต่ยังเกี่ยวข้องกับด้านการเมืองและวัฒนธรรมด้วยบางคนอาจโต้แย้งว่าการสนับสนุนนักกีฬาไทยในศึกนี้คือการแสดงความภาคภูมิใจชาติแต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นการเพิ่มความกดดันให้กับนักกีฬาซึ่งอาจส่งผลต่อการแสดงออกคุณคิดอย่างไร การพลิกแพลงของรัชนกในเกมที่แล้วเป็นความสามารถที่แท้จริงหรือแค่โชคช่วยและหว่อง หลิง ชิงจากมาเลเซียจะกลายเป็นฮีโร่ในสายตาของแฟนๆหรือเปล่าแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเราเปิดรับทุกมุม มองเพื่อสนทนากันอย่างสร้างสรรค์ สำหรับผู้ที่ต้องการดูถ่ายทอดสดวันนี้ก็มีหลายช่องทางให้เลือกเช่น True Sport 7 ช่อง 686 ซึ่งเป็นสถานีทีวีที่มุ่งเน้นกีฬาไทยโดยเฉพาะหรือเช็คสกอร์สดได้ที่เว็บไซต์ BWF Official เพื่ออัปเดตผลการแข่งขันแบบเรียลไทม์รวมถึงตารางการแข่งขันเต็มรูปแบบที่สามารถคลิกเข้าไปดูได้ง่ายๆอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจาก Bangkok Biz News เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในศึกแบดมินตันระดับโลกนี้ อ้างอิงและภาพ สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย Badminton Photo